ทุกคนคือว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เลย ช่วงนี้ก็เลยอาจจะทำอะไรที่มันผิดปกตินิดหน่อย น้องสาวในความลับของวาเลรีสินะ ฉันเคยได้เห็นและได้ยินเกี่ยวกับกรณีแบบนี้มาเหมือนกัน สิ่งที่ได้ยิน ตระกูลไวเขา มีลูกนอกสมรสซ่อนไว้ในปราสาทด้วยละ ตายจริงคุณหญิงจะต้องทุกข์ใจมากแน่เลยค่ะ ทำไมต้องซ่อนไว้ในปราสาทด้วยนะ คงกลัวว่าจะมีข่าวลือแพร่ออกไปนั่นแหละ เพื่อรักษาหน้าของตัวเอง เขาถึงกับทำเรื่องที่ไม่ควรทำต่อภรรยา แม่ยาย และลูกๆ ทั้งที่หน้าตาดูเป็นคนจิตใจดี แต่ที่แท้ก็เป็นแค่คนชั่ว สิ่งที่ได้เห็น ในหนังสือที่ฉันอ่านบอกว่าปกติเด็กที่ถูกซ่อนเอาไว้ในบ้าน ความลับของเลดี้ผู้แสนธรรมดา จะรู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก เวลาบังเอิญเจอคนนอก เป็นเกียรติมากเลยค่ะ ที่ได้พบกันแบบนี้ ฉันชื่อ ไม่ต้องห่วง ฉันไม่อยากรู้เลยสักนิดว่าเธอเป็นใคร ฉันจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ไม่ว่าใครก็สามารถผิดพลาดกันได้ ตอนฉันเป็นเด็กบางครั้งก็เคยเป็นแบบนั้นเหมือนกัน คะ พูดเรื่องอะไร อย่างที่คุณหนูว่า พอท่านดายุกใจดีด้วยจริงๆ พวกเลดี้ก็สติหลุดกันหมดเลยนะคะ ที่นี่คือที่ไหนกันเนี่ย ฉันวิ่งหน้าตั้งเพราะตกใจที่เห็นอะไรแปลกๆ นี่ฉันหลงป่างั้นเหรอ น่ากลัวจัง ท่านแม่ ท่านพ่อ ท่านพี่ มักจะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ต่อให้ท่านเขากับคุณหญิงไม่ทานอะไรเลย ก็คงจะอิ่มน่าดูแล้วละ ก็คุณหนูทั้งน่ารักน่าชัง และเฉลียวฉลาดซะขนาดนั้น ก็นะ เห็นว่าคุณหนูเขียนหนังสือเป็นตั้งแต่อายุยังไม่ถึง1 ขวบเลยด้วย แล้วยังใช้เวทมนต์ได้ด้วยใช่ไหม ได้ยินว่าสอนเรื่องมารยาทแค่ครั้งเดียวก็ทำได้ทันทีเลยนี่ ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าพูดถึงท่านพี่ ท่านพี่ที่ทุกคนภาคภูมิใจ กับฉันที่ถูกสบประมาท ท่านพี่ เรียกฉันเหรอ ท่านพี่อยู่ไหน อะไรน่ะ นายเองก็ตามหาท่านพี่วาเลรีเหรอ ฉันก็เป็นพี่ของนายเหมือนกันนะ พูดตามสิท่านพี่ ท่านพี่เอดิธ เอดิธ นี่พูดเป็นกันเองกับฉันแล้วเหรอ เอดิธ ตีน้องทำไม น้องยังเด็กอยู่เลยนะ ทำไมช่วงนี้เอาแต่ก่อเรื่องอยู่เรื่อยเลย แม่ ไม่ใช่ อย่างนั้นสักหน่อย ท่านแม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย หนูเกลียดทั้งมาแชน ทั้งท่านแม่และท่านพี่ หนูจะไปฟ้องท่านพ่อ เอ๊ะ เจ้าลูกคนนี้ แม้แต่ความน่ารักก็ถูกน้องคนเล็กแย่งไป ท่านพี่ก็เปล่งประกายในทุกๆด้าน เห็นว่าวันนี้ท่านพ่อจะกลับดึกน่ะ ต่างจากฉันที่ไม่มีเรื่องให้น่าภูมิใจสักอย่าง ไปที่ห้องกันเถอะนะ พี่เข้าใจความรู้สึกของเอดิทของพี่ดีนะ เสียใจมากเลยใช่ไหม ท่านพี่ เมื่อไม่นานมานี้ก็ด้วย ได้รับจดหมายเชิญจากคลับของแฟนคลับท่านดายุกเวนโลแล้ว ตายแล้วจริงเหรอ ทำงานมาตั้งนานมีเรื่องแบบนี้ด้วยสินะเนี่ย คู่หมั้นของคุณหนูคนโต คือท่านดายุกเวนโลงั้นเหรอ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าฉันอยากเป็นอะไรกับท่านดายุกเวนโล หรือคิดอะไรน่ารังเกียจแบบนั้นหรอกนะ ก็แค่คิดว่าท่านดายุกเวนโลหล่อดีเฉยๆ ฉันก็อยากให้ท่านพี่มีความสุขต่างจากยายนั่น หนูกลัว ท่านพี่หนูผิดไปแล้ว เอดิท เอดิท เธออยู่ตรงนั้นเหรอ มาแชน ไม่ต้องกลัวแล้วนะ ลงไปด้วยกัน ไปไกลๆเลย น่ารังเกียจ จากนี้ไปคุณไม่หล่อสักนิด เก็บมือสิครับ เธอบอกว่ารังเกียจคุณนี่นา ท่านพี่ หนูขอโทษ อีกด้านหนึ่งนะ ปราสาทโบลเชค ดึกป่านนี้แล้วคุณหนูจะไปไหนคะ ใจเย็นก่อนค่ะ เจ้าเด็กพวกนั้น ทั้งที่ก็รู้อยู่ว่าอาจจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วยังไปที่ภูเขาด้านหลังกันอีก อาจจะไม่มีเรื่องอะไรก็ได้ค่ะ แต่ในบ้านที่เราเคยคิดว่าจะไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ก็ยังเกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นนี่นา คำทำนายที่อยู่ในห้องหนังสือก็ด้วย ความลับ สถานที่ที่มีตัวอักษรที่ไม่สามารถเข้าใจได้ ความหายนะ ท้องฟ้าจะแตกเป็นเสี่ยงๆ และปีศาจจะปรากฏตัวออกมา